OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิว Kylian Mbappé นะตัว Show Time ล่าสุด 106 นะฮะ106 เป็น goal poacher มี Blitz Curler โอ้โห นะยิงธรรมดาก็เก่งเลยนะเอาจริงแต่ Blitz Curler หลังๆยิงไม่ค่อยเข้าว่ะจริงแต่ตัวล่าสุดก็ไม่แน่นะมันมักจะเก่งในตัวล่าสุดตัวเก่าไม่ค่อยเก่ง จริงๆนะครับผมเกมรุก 98 โอ้โหถือว่าเยอะพอสมควรนะ ball control 89 เลี้ยงบอลเดี๋ยว ball control 88 เลี้ยงบอล 89เล่นมากับตัว 84 ส่งสั้น 75 เปิดบอล 77 จบสกอร์ 96 ถือว่าเยอะนะสำหรับเป้เนี่ย นะลูกตั้งเตะ 85 ความโค้ง 91 นะฮะ speed 96 speed ต้น 101 โอ้โห อันนี้บุญอมริมนะครับผมหลักการยิง 86 กระโดด 71 แข็งแกร่ง 74 balance 93 stamina 83 นะ boost striker ทั้งคู่ สับขาหลอก double touch chop turn ปั่นโค้ง Blitz Curler ยิงไกล ยิงท้ายยาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอล จุดโทษแล้วก็กัปตันเพิ่ม skill ได้นะครับผมก็ skill ยิงค่อนข้างเยอะนะมี double touch นะโอเค ไป ลงสนาม ลุย โอเค
So what a sight this is.
เกมแรกสำหรับเอ็มบัปเป้นะ ครับผม
Another edition of this proud competition,
เอ็มบัปเป้ คือปกติเป้มัน
just seemingly bigger and better still.
โหดอยู่แล้วเอาจริง มันโหดอยู่แล้วไม่ต้องเป็น Show Time แม่งก็โหดอันนี้เป็น Show Time
Faces, of course, have come and gone, but some things never change.
และ skill เป็น skill Blitz Curler
Those first day feelings, new hopes, new expectations,
แต่ผมก็ ไม่ได้มั่นใจว่ามันจะเข้านะ Blitz Curler เนี่ย
and the belief that maybe,
มันก็แอบยิงยากครับตัวเนี้ย
just maybe,
Blitz Curler เนี่ย
this time
มา
it will be it.
เป้ฮะเอาข้างโอลิเซ่ให้เป้โอ้โหไม่ถึง
This place is living up to the footballing world.
ไม่ถึง เหลี่ยมนี้ เหลี่ยมนี้เป้
No decibel spared in this collective chorus.
ได้ แต่ ไปไม่ได้ว่ะ ยังไปไม่ได้ที่เป้ไม่ถึง
Of real significance. Oh, he's just loving that.
เป้ฮะ ออกข้างก่อนโอลิเซ่ไปแล้วข้างในมี
Certainly gives you a very unique feeling.
เป้ ข้างในมีเป้เป้เป้บอกยิงโอ้โหจิ้มตรงนี้ก็ยังไม่ทะลุ
Tremendous. Oh, that's fabulous.
นะ
Madison Prudence will serve them best.
เป้ฮะ ออกข้างเหมือนเดิมจ่ายยังไม่หลุดจ่ายยังไม่หลุด
Time's on their side.
มาที่โอลิเซ่ไปได้เป้ขอแล้วเหลี่ยมนี้ยิงเลยติดเซฟ
Tchouaméni. It's loose and there's a race for the ball.
นะฮะโอกาสแรกของเป้ติดเซฟ มาโอลิเซ่ออกข้างมาที่เตโอ
France behind here, despite their domination of possession.
เตโอ คืนเป้จอเรียบร้อยโอ้โห ความหาช่องเนี่ยมันดีอยู่แล้ว นะมันดีอยู่แล้วแต่โอกาสยิงโอ้โหถือว่าเยอะ
Such thrill, such noise, and how this matters!
นะ ได้ เรื่อยๆ นะโอกาสเรื่อยๆนะยังไม่ได้ลอง Blitz Curler ว่ะ
Yeah, to see it unfold as succinctly as that, it looks telepathic.
ยังไม่ได้ลอง Blitz Curler ปกติ เป้เนี่ยมันไม่ได้มี skill ปั่นโค้งมันก็เน้นหาช่องเน้นความเร็วนะแต่ว่าชั้นนี้มี Blitz Curler ก็มันก็น่าลอง
That has certainly made things interesting.
นะ ไปฮะ เป้แตะ ยาวไปนิดนึง
Well, this is to be expected, Peter.
นะ
He proves rigid and robust.
เป้ฮะ ออกข้างก่อนไม่ใช่ออกข้างดิตรง กลางเข้ากลางปั๊มมาได้
Well, that was well positioned and well pitched.
ปั๊มมาได้ออกข้างครับผมไปฮะ
They can't hurt with their backs to goal.
ไป ดูเว่ วนก่อน
Doué.
วนแล้วแทง แทงแล้วพลิกมาให้ ดู
Slipped in.
โอ้โห เอ้าเกือบเข้า ใจจะให้เป้นะแต่
Decent try. Yeah, I think he's going to be a bit disappointed with that, Peter.
ไม่เป็นไร นะครับผมถือว่า เรื่อยๆว่ะ
You would have fancied him to at least
ได้เรื่อยๆเลย เป้ นะเกมนี้อาจจะยังไม่ได้หวือหวามากแต่ก็มีโอกาสได้ยิงนะได้มา1ประตูโอกาสปั่นโค้งอาจจะยังไม่ได้มีนะครับผมมาดูกันยาวๆแต่เป้คือมันเป็นตัวที่ ทุกคนใช้อยู่แล้วไงนะทุกคนเล่นทุกคนใช้อยู่แล้วน่าจะคุ้นมือกันพอสมควรนะคุ้นมือกันพอสมควรสำหรับสไตล์ goal poacher
And it's
ที่เป้ฮะ เอาข้างแล้วแทงไม่สวยคือจะถึงก็ไม่ถึง นะปั๊มมาได้
Disappointed with that.
มาเหลี่ยมนี้ หาเป้ไม่เจอ โอเคจบเกมครึ่งแรกนะ ครับผม
Brings the first half to a close.
ยิงไป 1 ประตูนะครับ ผมก็
So half-time, and it is all square.
จริงๆอ่ะพยายามจะปั้นและ ปั้นให้มันได้ปั่น
Neither able to pull away from the other.
แต่ด้วยความที่มัน เป็นเป้นะมันก็
That is not due to any shortage of effort on either side.
จะหาช่องอ่ะนะ แบบเอาแนวแทงทะลุช่องมากกว่า
It's a goodish game, this,
โอกาสปั่นก็ไม่ได้ เยอะ
and at half-time,
เหมือนยืนริมเส้นถ้ายืนริมเส้นเนี่ยได้
it's 1-1.
เลี้ยงตัดเข้าในมา
To look back on the first 45 minutes.
ปั่นได้สวย
Well, we thought this would be close, Peter, and it's proving us right so far.
นะแต่เวอร์ชัน นี้มันเป็น goal poacher นะกองหน้ามันก็เลยออกแนวหา ช่องเหมือนเดิม
They're well matched, and it presents a fascinating battle of wits to see who'll emerge on top or otherwise.
นะเพิ่มเติม คือหาช่องดีกว่าเดิม เยอะนะครับผม มา skill เหมือน จะเป็นตัวเสริมแหละผมว่านะ มีโอกาสก็ได้ยิงอ่ะ
It's been a decent thing, relatively good about themselves, so I don't think the manager has seen anything to change his half-time team talk.
เป้ฮะ ไป ให้ เป้ ไม่ถึง เพื่อนจ่ายไม่ค่อยจะดี นะปั๊มมาก็ยังไม่ได้ฮะ
Well, the manager must be thinking to himself whether he's got a game changer on that bench, and he needs to act quickly.
มาที่เอลิซี่ฮะพลิกมาให้ เป้ คืน ยังไม่ได้ ยังไม่ได้จังหวะจ่ายยังไม่ค่อยถึงกันสักเท่าไหร่เป้ต้องมาไล่ว่ะเหลี่ยมนี้
Olise.
เป้ฮะคืน
Mbappe.
ออกข้างได้อยู่ได้อยู่ที่มาคาตุรามะเป้ขอลองปั่นโค้งๆโอ้โหได้ปั่นหนึ่งครั้ง
Doué.
แต่โกจับสบายฮะมาที่ตุรามะให้เป้
Running, sharp movement, came up against a defender, though, who was ever so determined.
คืน เป้เติมแต่ยังจ่าย ไม่ได้ยังได้อยู่ ออกข้าง ตึง ตึงนะ มาตุรามอุ้ยฝั่งนู้นโล่งเป้ใจสวยโอ้โหขอยิงก่อนละกันนะครับผม
It's Mbappe.
นะโอกาสมาต้องจ่ายวะจริงๆถ้าจะยิงยัง คือเมื่อกี้พลิกปั่นได้แต่เอาชัวร์ดีกว่าวะเอาชัวร์ดีกว่าวะเกมมันกำลังตึง มาครับผม
Look, that was a technical interaction of great.
ได้ยิง1 assist 1 เป้ นะโอ ฮะเป้ขอแล้วเหลี่ยม
So we have a breakthrough.
นี้
Things develop from here.
รอวนพ
I think what we've just seen is further evidence of their resilience and fantastic belief.
ลิกมา
I mean, they can always come through.
ปั๊มมาสวย เป้เหมือนเดิม
Remarkable.
เหลี่ยมนี้ปั่นอีกทีก็ยังไม่ได้พยายามจะปั่นให้ได้อะ คืออย่างอื่นเนี่ยปกติเลยหาช่องจบสกอร์ความเร็วดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับผมดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเฮ้ย เล่นอย่างนี้เหรอคือทุกอย่างดีกว่าเดิมนะเพิ่มเติมคือก็มี skill อะนะก็เลยพยายามจะยิงให้มันได้นะ
Taken short.
skill ปั่นโค้งอะนะเหลี่ยมนี้ก็ไม่แน่เหลี่ยมนี้ก็ไม่แน่ พลิกวนเข้าในเข้าในเข้าในสวยแต่มันไกลไปแล้วว่ะ มันไกลไปแล้ว
That is good strength.
แต่ก็น่าลองอยู่นะ มันไกลมากวนกว่าจะได้ยิงมันไกลมาก
Speculative strike.
นะ โอเค จบเกมแรกนะครับผมยิง1 assist 1นะครับผมก็อย่างที่บอกอ่ะคือปั่นโค้งตัวเนี้ยมันไม่เหมือนแรกๆแรกๆไอแพ็กซอนฮึงมินอ่ะแรกๆอ่ะโอ้โห ปั่นยังไงก็เข้านะ
From the manager's perspective, Peter, I don't think he could have asked for much more, certainly result-wise.
จริงๆ ปั่นยังไงก็ เข้าจริงๆ โอกาสเข้าสูงมาก ทุกวันนี้เนี่ยปั่นรู้สึกว่าจะโดน nerf ลงไปก็เยอะ
This is a game they wanted to win for so many reasons,
นะ ก็เยอะมันยิงยากกว่าเดิมนะปั่นโค้ง Blick Curler แต่ก็
and his players did a sterling job carrying out
ดีกว่าไม่มี skill อะ นะ
the instructions.
โอเค
Thoroughly enjoyable.
ยิง1 assist 1ได้ไป 7.5 นะครับผม สวยๆสวยๆเป้
Thanks to Jim alongside me, and as the fans make their way home, so must we.
โอกาสมี เรื่อยๆนะครับผม นะโอกาสมีเรื่อยๆนะพยายามปั่นก็ได้ปั่นมา2ครั้งแต่มันก็เหลี่ยมลูกแรกอะดีอยู่แต่ลูก2มันไกลไปหน่อยนะไกลไปหน่อยลูกแรกก็โกจับสบายอะนะนี่คือลูกแรกครับผมเป้ยิงนะ
Good evening to you.
ปาดมาจ่อๆอย่างนี้ก็ไม่พลาดนะฮะจ่อๆอย่างนี้ไม่พลาดแต่จังหวะจ่ายสวย นะจังหวะจ่ายค่อนข้างสวย โอเคอยู่ไหนวะ ลูก assist ลูก assist อยู่ไหน ลูก assist อยู่ไหน เมื่อกี้ป่าวะใช่ลูกนี้แหละนะเป้โอ้โหคือหลุด3คนน่ะประกบเป้คนเดียวอ่ะ <laughs> เพื่ออะไรวะนะประกบเป้คนเดียว3คนแล้วตรงนี้โล่งเลยครับผมดูเอโล่งเลยอ่ะนะประกบเป้คนเดียว3คนโอเค เกมแรกผ่านไปถือว่าผมว่าดีกว่าเดิมนะหาช่องดีกว่าเดิมความเร็วเนี่ยมันก็ ดีกว่าหลายๆเวอร์ชันอยู่นะจบสกอร์ดีกว่าเฮ้ย ถ้า stat หลักๆเนี่ยผมว่าดีกว่าหลายๆเวอร์ชันเลยแบบค่อนข้างห่างอยู่นะค่อนข้างห่างหลายๆอย่างอ่ะแล้วก็มี skill เนี่ยถือว่าเป็นของแถมนะเป้เล่นง่ายเหมือนเดิมนะมันเป็นตัวที่คุ้นมือกันอยู่แล้วนะครับโอเคต่อเกมที่2ไปฮะ โอเค
So without question, it is one of the most awaited, most anticipated games on the footballing calendar.
เกมที่ 2 สำหรับเอ็มบัปเป้ นะครับผม เกมแรกถือว่าโชว์ฟอร์มได้ อย่าง โอเคอะคือผมว่ามันดีกว่า หลายๆเวอร์ชันที่ผ่านมาจริงๆดีกว่า
So many teams, so many ambitions, and a handful go forward to achieve those ambitions.
แน่ๆเพราะว่ามัน show time overall รวมก็เยอะกว่านะ เพิ่มเติมคือมี
That is the nature of our fascinatingly competitive game.
skill Blick Curler แต่ ต้องคือไม่รู้คนอื่นแต่ผมมาส่วนตัวผมนะมันยิงยากกว่าเดิม
Well, the pre-match build-up has been fantastic.
นะมันยิง ยากกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนยิงง่ายกว่านี้ มาที่ สอนฮะ
Now a sudden chance to counter.
เป้โอ้โห ไม่ใช่เป้เป้อยู่ตรงกลาง นะมาที่เป้ฮะไปสอนเติมแล้วโอ้โหหลุดเป็น
There's green grass ahead of him.
ทุ่งข้างหลังมีเป้
It's Son
จะป้อนให้เป้ไหมโอ้คิดหนักเลยว่ะ
There's
ต้องให้ ถ้าไม่ได้รีวิวเป้ผมจริงแล้วจริงๆซอนอะนะแต่โอ้โห
Pass is intercepted.
ด้วยความที่แบบ
And here's Mbappe.
กูจะเล่นเป้อะไรเงี้ยนะมาเป้ฮะ
Mbappe goes on a run down the left wing.
คลิก สวยเหลี่ยมนี้น่าจะยิงได้อยู่นะโอ้โหนี่แหละ นะฮะมาแล้วว่ะ Blick Curler
What a delicious goal, stroked in like a maestro.
มันต้องอย่าง นี้นะครับผม อยู่กลางอาจจะยิง ยากหน่อยแต่พอมีโอกาสมาริมเส้นเนี่ยโอ้โหเหลี่ยม
Oh, how does he get the ball to do that? He's on another level to most of his peers.
นี้สุดๆนะชนเสาเข้าไปเลยนะโอ้โห เทพกว่า เดิมอีกเป้
The game's first significant moments, and it's come earlier than perhaps anticipated.
โกงกว่าเดิมอีก นะมาครับผมยิงไปหนึ่งฮะ Blick Curler ทำงานแล้ว เป้ออกข้าง
Mbappe.
แทงมาก่อนแล้วรอ วินิซิอุสให้คืนโอ้โหเหลี่ยมนี้อีกแล้ว
And if you have just joined us, still just one goal between them.
เหลี่ยมนี้ จังหวะล็อก
Score.
ยังไม่ดีเท่า ไหร่
He's looking at the referee, but the referee is shaking his head.
ยังได้อยู่วินิ ซิอุสวนก่อนให้เป้หาช่องก่อน ให้เป้หาช่องอย่างนี้
Here's Mbappe.
เหลี่ยมนี้อีกแล้วแต่ ไม่ตรงกรอบว่ะ
Oh, nice.
นะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยอย่างน้อยๆชนเสาชน คาน
Looked like he tried to give it
พอหลังๆมาแม่งหลุด กรอบ
some extra whip.
โอเคอย่างน้อยก็1ประตูจากบลิคเลอร์นะครับผม พอใจอยู่ นะพอใจกับผลงานอยู่ฮะ วินิซิอุสดักได้เป้ขออีกแล้วไปความเร็ว ความเร็วมีความเร็วมีเหลี่ยมอย่างนี้ บังก่อนบังก่อนไปไงดีวะ เข้าในฮะสวยสวยโอ้โหความเร็ว ด้วยความเร็วที่มันเยอะนะมันก็เลยทุกอย่างมันก็ง่ายไปหมดเลยอะนะวินิซิอุสนะเข้ากลางเป้ เป้เหลี่ยมนี้บัง เจอฟันได้แข็งโป๊กเลยว่ะ
Oh, that's well spotted.
เป้เหมือนเดิมฮะเข้ากลางสั้นๆยาวๆเป้วิ่งอย่างนี้ไม่ถึง ปาเป้ฮะ วินิซิอุส ปาเป้โอ้โหเจอ2เจอ3ก็ไม่ไหวนะเว้ยเอาจริง โอเค จบเกมครึ่งแรกนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้นะยิงโค้งๆลูกหนึ่งนะนี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ คือเกมแรกเนี่ยโอกาสยิงมี2ครั้งแต่มันก็ไม่ได้จะๆขนาดนี้นะฮะแต่ลูกเมื่อกี้นี่คือโอ้โหน่าจะตรงสูตรเพราะว่าเช็ดเสาเข้าไปเลยนะเอากดไม่ติดเอาอ้าวโอ้โห เปิดเกมมากดไม่ติดซิวนะเป้ขอไหมเป้ขอแล้วแต่เหมือนจะไม่ทันนะอาทิเป้ เข้ากลาง คืนสวย วินิซิอุสเป้คนเดียวสวยโอ้โหจ่ายสวยลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้วนวนเหลี่ยมนี้ปั่นเหมือนเดิมแต่ไม่ติด skill <laughs> สิ่งนี่จริงมันดีนะถ้าใกล้ๆอย่างเงี้ยถ้าติด skill เนี่ยไม่เข้านะจริงๆถ้าไม่ติดเนี่ยยิงง่ายกว่าถ้าใกล้ๆนะแบบในกรอบแบบจ่อๆอย่างเงี้ยเฮ้ยมันมาว่ะไป2ลูกนะครับผมลูกปั่นทั้งคู่
All about excitement
ไปฮะนิโควิลเลียมโอ้โห วิลเลียมเงียบกริบเลยว่ะสอนฮะ ไปโอ้โหโล่งโล่งวินิซิอุสคนเดียว
The turning
คนเดียว
comes to mind, Peter.
ให้เป้ยิงดีกว่า
They want them.
<laughs> ยิงเองก็จบแล้ว นะยิงเองก็จบแล้วนะครับผม จะป้อนให้เป้อย่างเดียวช่วงนี้เขาตั้งบุกแบบ2ขีดแล้วว่ะ นะเขาตั้งบุกแบบ2ขีดอย่างเงี้ยก็โล่งๆดีครับผม
You can never be short of runners into space, as long as the space left behind.
ไปดิ ไปดิ วนวนรอบ นึง นะฮะ คอสตาคูต้าฮะไปเกมรุกเติมเต็มที่ วินิซิอุสขอแต่เหลี่ยมนี้จ่ายไม่ได้ ไปตรงกลางข้างในไม่ถึง แม่
Well and stopped it.
มาฮะ เข้ากลางโอ้โหรีบจ่ายไปหน่อยจูนะฮะไปขอไหม
The movement
โอ้โหดิซุสก็ไปไม่ไหว นะเทวินิซิอุสไปขอ
That is a great out.
ไปก ระชากเข้าในโอ้โหหลุด
Way through.
โอ้ยโกออกมา <laughs> ตั้งตัวไม่ทัน แม่งเอ้ยนึกว่าโกจะไม่วิ่งออกมานะฮะ มาสอนฮะไปก็ไม่ถึงยังได้อยู่โอ้โห เฮ้ยทำไมเขาตั้ง2ขีดแล้วผม จ่าย
Still no way through.
ไม่ค่อยทะลุเลยวะ
Defending here is resolute.
นะ เฮ้ยวินิซิอุสโล่งไปฮะ เป้ตรงกลาง
Vinicius Junior
คนเดียวด้วยแต่โอ้โหจ่ายไม่ถึงเป้ถึงซอนเฉย
plays it in low.
เดี๋ยวนะทำไมผมเล่นมั่วจังวะ คือโอ้โหเอาจริงครึ่งหลังมันเนี้ยมั่วว่ะ
So smiles all round as they shamelessly indulge in the post-whistle euphoria.
รู้สึก ว่าจะป้อนให้เป้เยอะเกินไปทุกอย่างคือต้องจบที่เป้ว่ะจริงนะ
A win achieved through the right balance of industry and inspiration.
จริงค รึ่งหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะให้เป้เยอะเกิน ไปว่ะ คือโอกาสยิง จ่อๆไม่ยิงจ่ายให้
A really satisfying day's work.
เป้ สุดท้ายจ่ายไม่ถึงว่ะ
Mbappe voted man of the match and deservedly so.
นะครับผม นะฮะ ให้เป้ยิงเยอะเกินไปนะครับทุกอย่างมันก็
Sum up what we've witnessed, Jim?
เลยยากไปหมด
Well, the look on the manager's face says it all.
นะถ้าเล่นไปชิวๆ สบายๆใครก็ได้นะ โหโอ
They know would see everything working very nicely.
เคเกมนี้ไป 7.5 เหมือนเดิมนะยิงไป2ปั่น โค้งทำงานแล้ว
That's where we have to end it. From me, Peter Drury, and my co-commentator Jim Beglin.
นะปั่น โค้งทำงานแล้วสำหรับเอ็มบัปเป้แต่โกก็เซฟอยู่นะ ถ้าไม่มีโกก็โดนเหมือนกันนะ ก็โดนเหมือนกันนะ ลูกนี้อ่ะลูกนี้ฝั่งเขาวะน่าจะใช่นะ โอเคปั่นไป2ลูกลูกนี้แหละบลิเคอร์เลอร์วนก่อนนะอยู่ริมเส้นล็อกโอ้โหเหลี่ยมนี่สวยนะปั่น ชนเสาเข้าไปเลยฮะ ชนเสาเข้าไปเลยแต่กว่าจะได้เหลี่ยมนี้มันก็ยากอะนะมันก็ต้องวนหาช่องจนได้อะนะฟันได้เนี่ยไม่ทันอยู่แล้วโอ้โหเหลี่ยมนี่สวยสวยแล้วก็ปั่นโอกาสปั่นประมาณ2ครั้งมุมนี้นะมุมใกล้เคียงประมาณนี้นะแล้วก็หลุดกรอบไป1เนี่ยลูกนี้ละมั้งหลุดกรอบ นะใช่ไหม หรือเปล่าวะ ใช่ละมั้งเนี่ยได้พลิกแล้วปั่นแต่โอ้โหลูกนี้หลุดไปเยอะว่ะ เหลี่ยมก็สวยนะ แล้วก็เป้ลูกนี้ก็ได้ปั่นแต่ไม่ลูกนี้ไม่ติด skill นะไม่ติดอะดีแล้วผมว่าจริงๆลูกนี้ไม่ติดอะดีมากถ้าติดเนี่ยอาจจะไม่เข้าว่ะอาจจะข้ามคานไปเลยอะไรเงี้ยโอ้โหแต่โค้งดีว่ะบอลโค้งสวยเลยฮะโอเค เป็น2เกมที่ พี่ฟิลเนี่ยเอ็มบัปเป้เลยเอ็มบัปเป้ปกติดีกว่าเดิมหาช่องความเร็วจบสกอร์ดีกว่าเดิมเพิ่มเติมคือมี Blitz Curler สวยๆโหดจัดนะครับผมไปล่ากันได้นะไม่ผิดหวังนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's